Arime สปอยที่ทุกคนกำลังจะฟังกันนี้ เป็นการสรุปเนื้อหาของตอนที่ 220 ถึงตอนที่ 237 สำหรับใครที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้พวกเรานั้น สามารถ donate ได้ตามเบอร์ wallet ที่หน้าจอหรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเนอะเอาละไปฟังสปอยกันเลย แผนการที่ท่านมหาเทพคิดไว้ก็คือหยุดบาบิดี้และกำจัดมันทิ้งก่อนที่จะคืนชีพบูสำเร็จ จอมขมังเวทมันมีพลังสูงก็จริงครับ แต่มันทำได้แต่บงการจิตใจเช่นสองโล้นนั่น วิธีรับมือก็แค่อย่าให้คนชั่วอยู่ใกล้มันก็พอ และที่สองโล้นนั่นมาแข่งศึกชิงเจ้ายุทธภพก็เพราะว่าพวกมันต้องการพลังบริสุทธิ์อย่างเช่นพลังซูเปอร์ไซย่าขั้น 2 ของโกฮังคิบิโตะบอกว่าต้องเร่งความเร็วขึ้นอีกไม่งั้นตามท่านมหาเทพไม่ทันแน่แต่บีเดียวไม่ไหวแล้วโกฮังเลยบอกให้กลับไปก่อน แล้วก็ตามทันพวกโกคูในไม่ช้า พวกสองโล้นพอมาถึงก็ยื่นของกลางให้ ก่อนหน้านี้พวกบาบิดี้มันฝังยานเอาไว้ใต้ดินทำให้พวกท่านไคโอชินหาไม่เจอ อย่างนี้แสดงว่าพวกบาบิดี้มันรู้อยู่แล้วว่าโดนหมายหัวอยู่หน่อยพิโกโลบอกบุกเลยแม่เย็นไว้ครับเย็นไว้ บาบิดี้โผล่มาแล้วครับ พร้อมกับราชาโลกมารดาบูราท่านไคโอชินก็อธิบายว่าโลกเรามี 2 ด้าน ฝั่งปกติและฝั่งโลกมารดาบูราก็คือราชาสูงสุดของโลกนั้น คาดว่าดาบูรามันน่าจะถูกเวทมนต์ควบคุมจิตใจ บาบิดี้พอมาได้ของกลางก็กำจัดสองโล้นทิ้ง ตูมจะหนีเหรอนี่แน่เอ้าบาบิดี้มันรู้ว่าท่านไคโอชินมาเฉยเลยครับกะใช้พลังพวกโกคูคืนชีพจอมมารบู มันก็สั่งให้ดาบูราไปจัดการพวกคิบิโตะถ้าจัดการเสร็จก็ให้กลับเข้ายานแล้วล่อพวกโกคูเข้าไปบึ้มคิบิโตะหายโคตรไวครับ แล้วมันก็ถุยน้ำลายใส่ทำให้คุริลินกับพี่เขียวกลายเป็นหิน พอจัดการเสร็จก็กลับเข้าไปในยานล่อให้เข้ามาติดกับตาม step ท่านมหาเทพแกก็เตือนแล้วนะครับว่านั่นกับดัก แต่สามหน่อชาวไซย่าก็ดันไม่ฟังเลยครับ ดื้อชิบพอเข้ามาในยานไม่นานท่านไคโอชินก็ตามเข้ามา เนี่ยผมอุตส่าห์บอกแล้วจะออกไปจากที่นี่ต้องฆ่าบาบิดี้เท่านั้นนะครับบาบิดี้มันส่งปุยปุยออกมารับมือสามชาวไซย่าส่วนมันกับดาบูราก็เข้ามาในห้องที่มีผนึกมารอยู่ ถ้าจะไปหาท่านบาบิดี้ได้ก็ต้องผ่านค่าที่เป็นด่านแรกไปก่อน บาบิดี้เสียบที่ดูดพลังเข้าไปในผนึกบู โอ้โห รอบเดียวได้เยอะมาก พวกสองล้นนั่นมันทำได้ไงเนี่ย ไม่น่าที่กำจัดเลย แต่ก็ไม่เป็นไร มีพลังเจ้าสามตัวนั่นอยู่ ไหนดูสิปุยปุยมาจัดการเสร็จหรือยัง เปิดมาก็เห็นชาวไซย่าสามคนเป่ายิงฉุบกันครับ <laughs> แย่งกันสู้เฉย สรุปพี่เตี้ยชนะได้ต่อสู้คนแรก ดีใจครับดีใจ มันบุกเข้าหารัวๆพี่เตี้ยก็หลบและตั้งรับได้หมด เตะเข้าทีเดียวเกือบจอดแน่บาบิดี้มันเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นที่ที่ปุยปุยถนัด ปุยปุยก็ได้ใจครับ บอกว่าแรงโน้มถ่วงมากกว่าที่โลก10 เท่า แกตายแน่ พี่เตี้ยบอกฮึกระจอก เจอนี่บึ้ม พอเข้ามาในด่านที่ 2 ก็เจอกับยาก้อนเก่งอยู่นะครับเนี่ยทำให้เสื้อโกคูฉีกนิดนึงเลย บาบิดี้มันก็เปลี่ยนที่ต่อสู้ให้กลายเป็นที่ที่ยาก้อนถนัดมืดตื้อๆเลยแฮะ แต่โกคูก็ยังสู้ได้ นี่เรามีแสงอยู่นะ อยากเห็นไหมเล่าย่าโอ้โห สว่างจ้าเลย แต่ยาก้อนมันก็ดูดพลังแสงของโกคูไปเฉยเลยครับ ฟูมเฮ้ยชอบมากอร่อยมากขออีกได้เปล่างั้นก็เอาสิดูดไปอีกเยอะๆเลยย่า ตู้มมันดูดจนท้องระเบิดแตกตายเลยครับ ดาบูรามันก็บอกว่าเดี๋ยว stage ที่ 3 ผมออกไปสู้เอง เข้าห้องพลังจิตไปเพิ่มพลังแป๊บกะเอาจริงเลย พี่เตี้ยบอกโคตรเบื่อเลยสู้กับโกคูยังดีกว่าอีก ฝั่งศึกชิงเจ้ายุทธภพผู้คนก็โวยวายกันใหญ่ครับ ซาตานก็เลยเสนอให้เปลี่ยนกติกาใหม่เป็น battle royale ผู้จัดก็ชมซาตานว่ากล้าหาญมากที่เสนอความคิดนี้เพราะทุกคนต้องมารุมเขาแน่ เอาเวรละลืมคิดหมายเลข18กับเด็กๆก็กำจัดพวกตัวประกอบอย่างง่ายดายจัดการเสร็จก็พุ่งไปสู้กันเองโดยไม่สนใจซาตานเลยสักนิดสู้กันไปสักพักพวกเด็กๆก็ร่วงลงมาใส่ลานประลองจนพื้นยุบโอ้โหเป็นหลุมเบ้อเริ่มเลยเฮ้ยถ้างั้นก็เปลี่ยนที่กันแป๊บโกเทนอยู่บนทรังอยู่ล่าง <laughs> รอบนี้ลำบากหมายเลข18บ้างแต่ว่าลูกเชียร์อยู่ก็เลยได้กำลังใจสู้เต็มที่จนพวกเด็กๆร่วงลงพื้นอีกรอบโถโกเทนนายไม่ได้เรื่องเลยมานี่เดี๋ยวฉันอยู่ข้างบนเองคุณหมายเลข18เก่งมากเลยพวกเราต้องเอาจริงแล้วล่ะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่ากันง่าตอนนี้หมายเลข18ก็รู้แล้วครับว่าพวกเด็กๆเล่นซนทรังรวบรวมพลังปล่อยใส่แต่หมายเลข18ก็หลบได้ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะว่าแรงมากคงต้องรีบชนะแล้วล่ะหมายเลข18ปล่อยพลังทรงแบนๆแยกพวกทรังออกจากกันตายละความแตกหนีกันดีกว่าฟิวหมายเลข18ร่อนลงมาหาซาตานซาตานถึงกับสะดุ้งโหยงเลยครับพุ่งเข้าไปล็อกคอแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ฉันจะแกล้งแพ้แต่นายต้องให้ฉัน20 ล้านเซนีเอาไหมนายจะได้ไม่เสียชื่อเสียงไงเอาครับเอาครับเอาครับแล้วหมายเลข18ก็แกล้งกระเด็นครับโอ้โหหัวหมอ <laughs> เจอได้หน่อย super mega punch ย่า เอ้าหมายเลข18ลืมกระเด็นกระเด็นให้ก็ได้อะ delay หลายวิจัดชนะแล้วจ้าระหว่างบินกลับบีเดียก็เจอกับพวกทรังและโกเทนบอกเรื่องจอมขมังเวทให้พวกเด็กๆกะให้กลัวและรีบหนีแต่กลับกันนี่สิครับรีบพุ่งไปหาเรื่องเฉยสมกับเป็นลูกชาวไซย่า <laughs> ในที่สุด stage 3ก็มีคนออกมาแล้วมันก็คือดาบูร่า
เข้ามาทั้งหมดเลยฉันต่อให้
โกฮังบอกโกฮังไม่ยอมนี่มันตาผมบาบิดี้ก็เปลี่ยนสถานที่ต่อสู้ให้กลายเป็นที่คล้ายโลกตามที่ดาบูร่ามันเรียกร้องเปิดฉากเลยครับโกฮังพุ่งเข้าไปหวังจะต่อยแต่มันก็หลบได้และปล่อยคลื่นพลังคืนมาคมมากโกฮังดำลงไปในน้ำและปล่อยพลังสองลูกขึ้นมาหลอกๆวับมาตีข้างบนเลยนี่นะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไรเลยแถมควบคุมหินให้โจมตีโกฮังอีกเฮ้ทางนี้ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกันระเบิดพลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วยอะนะมุมนี้โกฮังยังหล่อจัดไปหนึ่งหมัดจุกๆแล้วก็สู้กันอย่างสูสีแต่ก็เจอดาบูร่ามันเล่นเหลี่ยมครับจนโกฮังพุ่งตกน้ำปล่อยพลังหลอกล่อแต่ว่ามันก็ดันไม่หลงกลอีกแถมปล่อยพลังไปดักทางที่โกฮังพุ่งขึ้นมาสู้กันนวลเนียอีกรอบโกฮังพลาดท่าถูกมันถุยน้ำลายใส่โชคดีที่โดนแค่ถุงมือไม่นานดาบูร่ามันก็เรียกดาบออกมาเอาจริงแล้วนะฮึบๆแต่โกฮังก็จับและหักดาบของมันได้อย่างง่ายๆพี่เตี้ยบอกเฮ้ยเสียเวลาเดี๋ยวฉันสู้เองมาหัวร้อนแหละดูออกดาบูร่าดูเหมือนจะเจอเรื่องดีๆก็เลยบอกให้บาบิดี้พากลับยานหน่อยมาถึงบาบิดี้ก็ถามเลยว่าเจออะไรมา
ผมเจอหนึ่งในพวกมันมีจิตมารที่แข็งแกร่งมากครับนี่เจ้าหมอนี่เลยครับที่เตี้ยๆเนี่ย
เบจิต้าก็หัวร้อนพานด่าโกฮังว่าไม่ได้เรื่องกะทำลายยานทิ้งเลยครับแต่โกคูก็ช่วยห้ามเอาไว้ตอนนี้ถ้าไคโอชินรู้แล้วว่าพวกมันจะทำอะไรไม่นานบาบิดี้มันก็ปล่อยพลังเข้าบงการจิตมารของเบจิต้าท่านไคโอชินบอกเบจิต้าให้ทำใจว่างๆไว้แต่ก็ไม่ทันการละครับเบจิต้าโดนควบคุมเรียบร้อยพลังมหาศาลแถมมีสัญลักษณ์ตัว M ที่หน้าผากแล้วบาบิดี้มันก็เคลื่อนย้ายพวกเบจิต้าไปที่ลานประลองไม่สนใครแล้วพี่เตี้ยตอนนี้กะสู้กับโกคูอย่างเดียวแม้แต่บาบิดี้ก็ควบคุมไม่ได้ 100% ปล่อยพลังอัดโกคูจนโกคูทนไม่ไหวทำให้พลังพุ่งไปทางคนดูทำไมสระอูมันเยอะจังเนี่ยแล้วโกคูก็ได้รู้แล้วครับว่าที่พี่เตี้ยยอมโดนควบคุมเพียงเพราะแค่อยากได้พลังเพิ่ม
เฮ้ยโมโหโมโห
ท่านไคโอชินก็บอกว่าไม่ได้นะครับอย่าสู้กัน
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้แกก็ไม่ยอมสู้กับฉันไงคาคารัต
โกคูเลยขอให้บาบิดี้เปลี่ยนที่ให้หน่อยท่านไคโอชินก็ยังจะห้ามครับรอบที่ร้านละ <laughs> ผมไม่ยอมจริงๆครับรอบนี้
ท่านมหาเทพถ้าหากไม่หลบแล้วก็เราจะฆ่าท่านจริงๆแน่
บาบิดี้มันก็เปลี่ยนที่ให้ตามคำขอท่านมหาเทพตอนนี้ก็ปลงแล้วครับบอกสู้กันเต็มที่ส่วนเดี๋ยวผมกับโกฮังจะไปสู้กับบาบิดี้เองบาบิดี้มันก็ปั่นหัวเบจิต้าให้กำจัดโกฮังและมหาเทพซะเบจิต้ายืนยันคำเดิมไม่ฟังแกโว้ยความหยิ่งในศักดิ์ศรีของพี่แกนี่ช่วยเอาไว้จริงๆครับคราวนี้บาบิดี้มันไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเปิดประตูให้เพราะกลัวพวกโกฮังทำลายยานก่อนไปโกคูก็โยนถั่วเซียนให้กับโกฮังเหลือแค่2คนละแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น2ด้วยกันทั้งคู่เอาละเริ่มกันเลยทั้งสองพุ่งเข้าไปแลกหมัดกันอย่างสูสีแลกกันไปที่แก้มกันคนละหมัดโกคูพุ่งเข้าไปถีบและกะจะต่อยซ้ำแต่พี่เตี้ยก็หลบได้และปล่อยพลังอัดโกคูจนลงหลุมปล่อยพลังวัดกันอีกรอบนี่แต่รอบนี้เหมือนโกคูจะสู้ไม่ได้ครับโดนหิ้วเหมือนผักเลยเหวี่ยงไปอัดกับหน้าผาแล้วก็ปล่อยพลังมัดเอาไว้เฮ้มันไส้ขอตบหน้าหน่อยเอาสลายเพี้ยเลยไม่นานโกคูก็เบ่งพลังจนหลุดออกมาได้แล้วก็อัดเบจิต้าไปเต็มๆจุกๆปล่อยพลังเข้าวัดกันอีกรอบรอบนี้แรงมากเลยครับแต่ก็ยังสบายไม่เป็นไรทั้งคู่โกฮังกับท่านมหาเทพเรามาจนเจอห้องผนึกบูแล้วแถมผนึกมันก็ใกล้คลายแล้วอีกต่างหากครับทางด้านสองคุณพ่อก็ยังสู้กันต่อโกคูขิงว่าเก่งเหมือนกันนี่เราอยากเอาจริงเลยแล้วก็ซัดกันต่อแบบตุ้มตามอลังการงานสร้างเลยครับเบจิต้าบอกจริงๆฉันรู้อยู่แล้วว่าแกเก่งกว่าฉันก็เลยตัดสินใจให้บาบิดี้ควบคุมนี่ไงซึ่งผลมันก็เป็นตามนั้นในที่สุดฉันก็ไล่ตามแกทันเบจิต้าบอกว่าเขารู้สึกหัวเสียเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาอยากกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนเป็นคนเย็นชาที่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นหลังๆเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองใจอ่อนลงและรักลูกรักเมียมากขึ้นแต่ถ้าหากบาบิดี้ควบคุมเขาก็จะได้กลับไปเป็นแบบเดิมทางด้านโกฮังปล่อยพลังขึ้นเต่าเต็มกำลังใส่ผนึกของบูแต่ว่ามันก็ไม่มีรอยร้าวเลยพอปล่อยอีกรอบผนึกมันก็ผ่าครึ่งและมีหมอกสีชมพูลอยออกมาท่านไคโอชินตะโกนว่าในที่สุดบูก็ตายแล้วโว้ยเย่พอเงยหน้าก็เห็นหมอกสีชมพูบนท้องฟ้าพลังก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนรวมตัวกลายเป็นจอมมารบูในที่สุดหน้าตาคล้ายโมจินครสวรรค์เลย <laughs> แถมท่าทางก็ดูเด๋อๆอีกครับโธ่ฝั่งโกคูกับพี่เตี้ยก็รู้แล้วว่าจอมมารบูถูกคืนชีพพี่เตี้ยขำใหญ่เลยครับบอกด้วยว่าจะเก่งกว่านี้บาบิดี้เดินเข้าไปทักทายบูบอกว่าฉันคือลูกของคนที่สร้างแกมานะแล้วดูบูครับ <laughs> โอ้ยกวางติงจักๆเลยดาบูราบอกดูทรงไม่เห็นเก่งเลยนี่โดนอัดหน้าไปดีแถมเตะปลิวไปนู่นโกคูบอกพี่เตี้ยว่าเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันตื่นนะถ้าเกิดไม่ไปหยุดมันแล้วมันไปฆ่าบูมากกับทรังขึ้นมาจะทำไงในที่สุดพี่เตี้ยก็ยอมครับแหม
นายเอาถั่วเซียนมาสิคาคาร์ลอต
เอ้าทุบโกคูสลบเฉยแล้วแกก็บอกว่าฉันเป็นคนทำให้มันตื่นเดี๋ยวฉันจัดการมันเองทางด้านบูก็กวางติงบาบิดี้ใหญ่เลยครับเจอขู่ว่าจะผนึกถึงกับน่ารักขึ้นมาทันทีตอนนี้ท่านมหาเทพโทษแต่ตัวเองรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้แกบอกว่าถ้ารู้ว่าพวกโกฮังเก่งขนาดนี้ใช้อีกวิธีก็จบแต่มันไม่ทันแล้วล่ะโกฮังเลยรีบพาท่านมหาเทพบินหนีแต่บูมันก็ไปดักหน้าได้ทันตบโกฮังจนร่วงแล้วก็พุ่งไปหาท่านมหาเทพต่อนี่เต็มบ้องหูท่านมหาเทพปล่อยพลังสวนแต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยแถมให้ลงมาทับอีกนี่แน่โกฮังพุ่งเข้ามาถีบช่วยพอจะพุ่งเข้าไปอีกรอบก็โดนมันปล่อยพลังสวนเข้าให้แต่ท่านมหาเทพก็ช่วยสลายพลังเอาไว้ทำให้โกฮังพุ่งไปไม่ไกลนักสาหัสอยู่นะครับเนี่ยอยู่ดีๆบูมันก็ท้องร้องเฉยนี่เรากินมหาเทพได้เปล่าวะแต่ก่อนที่มันจะได้ทำอะไรก็โดนหอกแทงเข้าให้สงสัยดาบูราแค้นจัดพวกทรังกับโกฮังมาเจอกับพิโกโร่และคูริลินที่กลายเป็นหินเอ๊ะใครเอารูปปั้นพิโกโร่มาตั้งแถวนี้นะเคาะๆหน่อยสิเอ้าเฮ้ยแตกเฉยแอบแป๊บเพราะกลัวพวกบาบิดี้มันรู้ตัวด้านบูก็ถอนหอกออกมาเฉยๆเลยครับไม้เจ็บดาบูราโมโหปล่อยพลังรัวๆแต่ก็ไม่มีผลอะไรกับบูสักนิดถุยน้ำลายใส่บูก็หลบได้ฮึบเสกให้เป็นคุกกี้ซะเลยงำคุริลินที่โดนน้ำลายของดาบูราก็กลับมากลายเป็นร่างปกติอ้าวเฮ้ยแล้วพิโกโร่ล่ะกลับขึ้นไปดูเหลือแต่รองเท้าแต่พิโกโร่ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกันครับเพราะถ้าหัวไม่ถูกทำลายเขาก็ไม่เป็นอะไร คุยกันไปสักแป๊บเขาก็จะสัมผัสของพลังมหาศาลได้ นั่นน่ะเหรอจอมมารบู แต่อยู่ดีๆยานของบาบิดี้ก็ระเบิด อ๋อที่แท้พี่เตี้ยเป็นคนทำนี่เองพี่เตี้ยถามแกจัดการโกหังไปแล้วสินะเล่นเอาพี่โกโร่เหงื่อตกเลยครับเป็นห่วงลูกรักพี่เตี้ยแกก็เรียกบูว่าปัญญาอ่อนหน้าเหมือนแป้ยิ้มบูนี่ถึงกับของขึ้นเลยครับโมโห แกคิดว่าที่ผ่านมาแกเป็นคนถูกโกคูช่วยมาตลอดรอบนี้เราอยากให้โกคูนอนเฉยๆบ้างเดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วก็พุ่งเข้าไปฟัดกับบูจนร่างมันบุ๋มไปหลายจุดแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรมากสบายสบายพี่เตี้ยชาร์จพลังปล่อยทะลุร่างของบูเต็มๆท้องโบเลยครับแต่บูมันก็ยังลุกขึ้นมาได้สบายหรือรวบรวมพลังมหาศาลกลับปล่อยเต็มที่จนเกิดคลื่นกระเพื่อมไปทั่วโลกแต่ว่าพวกพิโกโร่หลบทันส่วนพี่เตี้ยนี่แขนหักเลยครับแล้วบูมันก็หยิบก้อนเนื้อที่หน้าท้องมันออกมานุ่มนิ่มนุ่มนิ่มปล่อยพลังออกจากปากทำให้เบจิต้าต้องกระโดดหลบไปมาจนพี่เตี้ยเผลอมันก็ปาโมจิไปพันรอบตัวเอาไว้ต่อยหน้ารัวๆๆๆทั้งโมโหมากมากพุ่งเข้าไปหวังจะช่วยพ่อโดดถีบบูจนปลิวแล้วก็ช่วยกันกับโกเทนแก้มัดให้เบจิต้าพิโกโร่อาศัยจังหวะที่บาบิดี้เผลอเข้ามาระยะประชิดฝ่ามือเดียวรู้เรื่องตัวขาดครึ่งเลยตายง่ายง่ายเบจิต้าบอกกับลูกว่าพ่อฝากแม่ทีนะพวกลูกรีบหนีไปซะที่นี่พ่อจะจัดการเองพอต่อให้ช่วยกันยังไงก็สู้มันไม่ได้หรอกแล้วเบจิต้าก็บอกต่อว่าตั้งแต่ทรังเกิดมาเขายังไม่เคยกอดเลยแล้วก็ดึงทรังเข้ามากอดฉากนี้ซึ้งมากเลยครับมันทำให้เรารู้ว่าเจ้าชายเบจิต้าผู้นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆจากคนที่เย่อหยิ่งไม่สนชีวิตใครทั้งสิ้นกลายมาเป็นคุณพ่อที่แสนดีและสามีที่น่ารักในที่สุดสับคอทรังแล้วก็ต่อยท้องโกเทนจนสลบบอกให้พิโกโร่รีบพาเด็กๆหนีไปซะส่วนบูมันก็เดินเข้ามาสบายใจเฉิบเบจิต้าอัพพลังเต็มขั้นเพราะเขากะจะแลกชีวิตกับบูเลยพร้อมทิ้งประโยคซึ้งใจว่า
ลาก่อนบูมเมอร์ ทรัง แล้วก็ คาคาลอต
แล้วก็ระเบิดตัวเองตายตูมตัดจบแบบละครไทยเอาละครับเข้มข้นขึ้นมากเลยตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye อ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ donate ช่วยมาผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยเนอะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์คลิปกด Follow กด Subscribe ช่อง Arime เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำสปอยมันๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ